ตะเรือ อ้าว สร้างหลายโพดเนาะ สร้างได้หลายโพดเลย ไอ้เสียโอเบิ่งไง ขึ้นบ้านไม่ได้บ่ถือกะยายเงียมเขาจมอยู่ ขึ้นบ้านไม่ได้บ่ถือกยายเงียมเขาจมอยู่ โอ้ เอาแต่ เอาแต่พี่น้องไอ้ ตัดกล้องมาเนาะ เห็นโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เนาะเบี้ยก็หลาย ฮะ
คนบ่พิเศษ
โอ้
โอ้ยเฟซเขาบ่ให้กินหรอก
เขาให้แต่บ้านตัดกล้องไว้บ้านเสม็ดมันบ่ถือกแล้ว ให้ป๋าโอดูแล้วเนี่ย